ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสอง
พอพอมาถึงแล้วเหรอ เป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> เดี๋ยวให้ดูคลิปค่ะแม่โอ
ได้ไง ปี
เดี๋ยวเดี๋ยว
บรรลุเซ็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งคลิปให้ดู
เรื่องเรื่อง
ส่งคลิปลูกสาวให้ดูแป๊บนึง
เรื่องเรื่องแน่
ที่เบอร์โบไปเรื่องไปเด้อเรื่องไปเด้อไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้พวก
นับหนึ่งละ ประมาณร้อยเลยบ่
เรื่องมันเรื่อยๆพวกเขาใจด้วยไอ้กับชิดริมประชันด้วยอะไรไอ้พวกนี้มัวหรอ
ไหนกับข้าวอยู่ไหนตาเตียกับ
โอ้ยมีน้ำทะเลมาฝากด้วย
โอ๊ย ใครเอาน้ำทะเลมาฝากคุณยายมาดูสิหนูไปเอาใส่น้ำทะเลมาด้วยเหรอ
นี่ก็ได้คุณนี้ตอนนี้ ช่วยครับเราไปครับเรา
ว้ายตายแล้ว
ไอ้เกียรติเรากูไอ้เกียรติเรา
มีน้ำทะเลมาฝากยายด้วย ไหนไหนมาทางนี้สิ มายืนทางนี้สิ ไหนแหละหนูไปเอาน้ำทะเลมาจากไหนแล้วแล้วที่น้ำทะเลใส่ขวดมาด้วย ไหนกระตุ้นมาที่ข้าวก่อนเร็ว
ไอ้ไอ้แสดงว่าไปลุงสวยได้เลย
สวัสดีมาดามพิงก่อน สวัสดีมาดามพิงได้น้ำทะเลมา
ฮะ ฮะ
ซื้อน้ำทะเลมาให้
แสดงว่าไปลุงสวยมาแน่แน่เลย
<laughs> ว้ายตายแล้ว
ใช่ไหม ฮะ
เอาน้ำทะเลมาด้วย
แสดงว่าไปลุงสวยมาแน่เลย
เดี๋ยวนะคะคุณแม่เดี๋ยวให้ดูคลิป
ฮะ
เต้นกับนัดเต้นกับอะไรนะเมื่อวานนี้
ได้กัน
เมื่อวานนี้
ที่
<laughs> เขาไปเอาน้ำทะเลมาตั้งแต่ตอนไหนแม่ ตายแล้ว
นาจอมเทียน
พากันเอาไปน้ำทะเลมาจากไหนเนี่ย ไปแอบน้ำกัน
มาจากไหนมาจากกรุงสวยใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อแม่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูดู ดูกับข้าวมาแล้วกับข้าว
ประมาณนี้ว่าโป๊กนี่หรอวะ โป๊กประมาณนี้วะประมาณนี้ นี่
นี่คลิปลูกสาวนะเข้าไปดูได้นะ
เอ้ยไปดูเลยเนาะ
อันนี้เต้นกับ อันนี้นัดนัดนัด
กุญแจรถ
กุญแจอยู่กับใคร
ไม่รู้ปิดไฟปิดกระจกไม่ได้
อยู่กับพ่อเลยป่ะกุญแจรถนะ
ไม่ได้อยู่นะ
กุญแจใครเอาไว้ไหนก็ไม่ได้นั่นเนาะพ่อเป็นคนเข้ารถก่อน
ไม่รู้อ่ะ
เนาะเราเป็นคนเปิดรถเขาจะเปิด ใส่ไปกระเป๋าแม่เหรอเราจะไปรู้ นี่คนนี้เดี๋ยวให้ดู คนขวาเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เต้นกับนัด อันนี้นัดมิเลียเออนี่ใครนะแคทริยาบอก
อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นแคท
หกสิบมัด
หกสิบเอ็มบอก
หกประมาณหกสิบ
ถึงชิมนะ
นั่นเป็นเรื่องเราเจ๊เจ๊ ไม่กล้าเป็นเรื่องขนาด
อะไร คนขวามือแม่โอเดี๋ยวเดี๋ยวอวดลูกสาวแป๊บ นี่แหละคนขวามือแหละอันนี้เต้นกับหญิงลีเมื่อวานเต้นยี่สิบหกเพลงอ่ะ คนขวามือเห็นไหม
เราบอกได้ไหม
เจ้าของเจ้าของค่ายบอกว่าเหมือนลิซ่า หุ่นก็เหมือนคนขวา วันมันเป็นคอนเสิร์ต อาร์ เอส กับแกรมมี่รวมกันเนาะ
ที่หรือว่าพวกหนาแบบนี้
อืม
ที่เยอะที่เยอะโอ้ เออประมาณหกสิบ
อันนี้อันนี้เต้นคู่แค่อะไร อะไรอะไรนะ
หกสิบเอ่อหกบ้านตัวละสิบสิบบ้านพอดี
อากิล่าล่ะ คนนี้ก็ชื่ออะไรนะแม่
แม่ไม่ใหญ่
แคทริยาอากิอะไรนะ อากิล่าอากิล่าใครวะลืม เขาชื่ออะไรนะ
ตัดตรงไหนก็
วันนี้ใครนะเมล
กีฬาที่ รูปอยู่
เอออากิล่าอะไรนะสมมติอากิล่าอากิล่าล่ะแคทริยาไม่ใช่มันอันนี้ไม่ใช่แคทริยา คนขวาคนขวา ตาจ้องยี่จ้าด้วยวะ อันนี้จะเห็นชัดเต้นคู่กับนัท นี่เต้นคู่กับนัทมิเลีย ที่ทำไมโทรศัพท์ค้าง อันนี้เต้นคู่กับนัท
โอ้ย ตัดตัดลงไปว่า โอ้ย
จ้าแม่
เอเจียววิ่งแล้ว ไปสมาเดินทำให้กระเซ็นบวกบวกอีก
กล้าวกล้าว
เอ๊ะนะจอม
เออคริสติน่า <laughs> กล้าวจากเรา
ได้เนาะ
เมมอนเนี่ยอวดลูกสาวก่อนนี่คนเสื้อขาวเนี่ย เต้นคู่กับ เต้นคู่กับใครนะนัทมิเลีย สวยไหมสวยไหม เต้นคู่กับนัทมิเลีย ทำไมสัญญาณไม่ดีใช่จ้ะ ลูกสาวเป็นแดนเซอร์ <laughs> ลูกสาวเป็นแดนเซอร์ นี่นี่คนเนี้ยคนเสื้อขาวนั่นแหละชุดขาวนั่นแหละเต้นคู่กับนัทนี่แหละ เมื่อวานเป็นคอนเสิร์ตของ อาร์ เอส กับแกรมมี่ร่วมกันนะ
ยายใช่พูดก้าวเนี่ย ผมมีเจ้ายาแล้วไม่ว่า มาเลยครับ
แล้วแล้วภาพนี้ถึงชัด เต้นกับลี สาม อันนี้เต้นคู่กับลีอะไรล่ะ หญิงลีหญิงลีคนขวาคนขวา นี่ไงคนขวา
เออมันคือตะวันการ
โอ้ย มั่วละ ใช่ละสามสาว เขาเป็นนักเต้นตั้งแต่ปสามนะ
ที่แกสวยอะไร
ตั้งแต่ปสี่สิเขาไปสมัครเต้นตั้งแต่ปสี่ ไปสมัครกับครูเองเลยนะ
โอ้
<laughs> ขอให้ค่าดังๆขึ้นในโอกาสมันเยอะถึงเขาถึงสัญญากันจากคุณแม่เซ็นสัญญาสามปี แต่ก็งานเหนื่อยมาก คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเดือนหน้าน่ะ เนี่ยก็ไปซ้อมต่อ สวยได้แม่ใช่อดีตอดีต
กลางที่มาต้องเจอ
เออ อันเนี้ยแม่เมื่อก่อนก็หุ่นแบบนี้แหละ <laughs> คุณแม่ทุกคนละวัน เมื่อก่อนแม่ก็หุ่นนี้เลย หุ่นเป๊ะเลยแต่วันนี้นะโอ้โห
ไอ้ยัง เออแกมาถึงเดียวเลย
การ์ตูนเขาชอบร้องเพลงการ์ตูนการ์ตูนอ่ะได้เลย
แม่เด็ก
การ์ตูนต้องต้อง
เออ ก็ได้ทุกคนเลย
ตอนนี้ไอ้กลุ่มภาพเนาะ
การ์ตูนเดี๋ยวให้ร้องเพลง
ตอนนี้ไม่มีสาวนี่นะ
การ์ตูนก็เสียงดีมาก
ตอนนี้พอไปทิ้ง แล้วก็โอมสาวอ่ะโอมโอม
ส่งทางไลน์ให้ดู
ตอนนี้เจ้าสาว
<laughs> สูงเหมือนเหมือนบอลนั่นแหละ
จอกให้
เหมือนปอตอนนั้นแหละ ตอนสาวๆแหละ ผอมผอมผอมแห้ง นะตอนนี้นะเป็นหมูเด้ง ตอนนี้เป็นหมูเด้งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลาวกลาว เมื่อกี้กี่ถุงแล้วน้ำมันเลยแล้วพันสี่บอก
ไอ้ต้องตัวดีพันสี่พันสี่
แล้วพันสี่เหรอ แม่หนูอยู่ไหนหมดกลาวเอ้ย บินหนูยาวแล้วนะลูก นี่วันเกิดช้างเลยเนี่ย นี่ดอกดอกจ้าหนึ่งนอนเลยกันเหรอ ยายจะด้วยว่ายาย เออยายกินแล้วน่ะ โอ้ยขอบคุณยายมากเลย นั่งเฝ้าจน นั่งเฝ้าร้านให้นะเนี่ย แต่วันนี้แชร์มีคนเข้ามานะเอาอีกละสาว แล้วให้นางกินไป พันห้า
เออตัดโดนแล้วละ
พันห้าพันห้า
ก็จะยังไงไงจบ
ใช่แม่ เมื่อคืนไม่มีคนดูเลยเนาะ วันนี้ยังว่ายี่สิบกว่า
ไอ้กูหกสิบมาดิ
เอาไปอวดเบย
แต่มันทันโนนเอาบินด้วย
เราดูคอนเสิร์ตเดือนหน้าของของของพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด ปีที่แล้วก็เต้นของพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดน่าจะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเลยว่ะ คืนนี้ก็กลับไปซ้อมอีกแต่งานหนักมากเลยนะแม่ซ้อมไม่มีเวลาพัก
เรียกว่าได้แค่
เห็นแล้วเหนื่อยแทน แต่มันเป็นงานที่เขาชอบก็ปล่อยค่ะทำไป พี่ม่อนออกละเข้าใหม่พี่ม่อนบอกทำไม่เป็น โอ้นี่แค่วันเกิดช้างแล้วนี่วันเกิดกันกล่าวเอาแบบนี้เลยไหมลูก กล่าว หาเจ้าภาพด่วนเลย เดี๋ยวช่วยพันหนึ่ง <laughs> กล่าวค่าเครื่องเสียงหนู โอ้โหสองหมื่นกว่า มาเด้อแม่เอาให้กระดังหึมไปเลยนะกล่าวนะ เออ ใช่ใช่แม่จ้างรถแห่
เฮ้ย
ว่าแต่แม่ไหนก่อนเถอะ
เอาเอาไปพัชรีครับ
เอาใหม่พัชรีเลยเนาะโอเค มาดามช่วยออกด้วยนะมาดามโอ้คุณแม่หลายท่านอยู่กับเราอ่ะ
บอลวะ
มาดามแม่เหมียว แม่พระออนโอ้มีแต่ระดับบอสบอสบิ๊กบิ๊ก <laughs> แม่อิม แม่ไหนอีก แม่บี
แม่บีแม่บี
แม่มีตัง <laughs>
อ่า
แม่ไมเวโอ้ยแม่หลายท่านแหละ
เรียกบอกแบง
ฮะ
บอกแบงมาเลยนะ
เออปองแปงมาแน่นอนงานนี้ ใช่แม่เขาเขาเป็นนักตั้งแต่ป สี่ นะเขาไปสมัครเองเลย
มันด้วย
ของแบงค์นะห้านะครับ ของแบงค์นะห้าเลย
เตอหน้าเตอหน้า
เร็วที่สิบเก้า
ฮะ
วันที่สิบเก้า
พฤศจิกา
เออระดับบอสต้องจ้างใหม่พัชรีแล้ว ว่าแต่ใหม่จะว่างหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
ระดับ
โอ้ย
ระดับใหม่จะว่างให้เราหรือเปล่า
โอ้ยกลับแล้ว โอ้ย
เฮ้ย ไปเช็ด
เอาอีกแล้ววันนี้กินไปเลยนะคะ
เอาเลยไม่ต้องมีคนเหมากันเจ้าเหมาเอง
เกาเหมาเองเอาอัดอั้นมานาน <laughs> เต็มที่เลยสาว
ไปเอา โอ้ย บอกแบงคู่กันนะหน้าห้านเลยนะ
เออหน้าห้านเลย
ไม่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  เราอ่ะสองคนหน้าห้าน
โอ้ย
เราอ่ะสองคนหน้าห้าน
กินข้าวกันแม่
เอาเอาเอานี่เอาอย่างนี้ไป
ลาบ
เอาเครื่องเสียงเราเองแล้วก็
ต้มมาฝาก
เอามีรางวัลอะไรก็จับฉลากเอาไป
ยาย กินได้ยัง น้องทางร้านเลยสาว <laughs> แม่โอทานข้าวแม่โอ
เออ
ทานข้าวซื้อข้าวมาฝาก
เอาเครื่องเสียงเราเองแล้วก็